เติมคันเร่งไว้ เจ็ด เติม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 รถเติมรถ เติมรถเติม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  อาดิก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  แหงก็ดิกแหงก็ดิกหน่อยนึง ไป ซ้าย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 ไปไปไป ไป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  ไปไปไปตั้งวงตั้งวง งามงามงาม งาม ไหลลงไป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 ขวาขวาขวาเสือเสือเทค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  หักขวาเทคไหมเทคไหม เทคเทค ทำละย้อนลงมาไหม ไม่เอาไหมตั้งเสือเสือหักซ้ายหน่อยหนึ่ง เทคเลยเทคเลย เทคเทค เทคเทคไปไปหัก ยกหน่อยหนึ่ง ยกยก ล็อกล้อไว้ ล็อกล้อไว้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  ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยไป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 เติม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  เติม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  เติมเติมเติมไหลลงไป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 เบิ้งเบิ้งเบรกเบิ้งเบรกคุมคุมเบรกคุมเบรกคุมเบรก คุมเบรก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  คุมเบรกโอเค ไป จักวิ หนึ่งสอง โอเค